ปากพูดเลข3นิ้วชูเลข2แบบนี้ถูกต้อง ปากพูดเลข4นิ้วชูเลข5แบบนี้ถูกต้อง ถ้าปากพูด5นิ้วชูเลข5แบบนี้ผิดนะ เราเล่น2รอบนะ นะครับเล่น2รอบ แต่ในเนี้ยผมเห็นแล้วว่ามีคนสติดีอยู่คนหนึ่งนะครับเขาค่อนข้างที่จะไวมากๆเลย หลักการเล่นของเขานะครับ เวลาที่เขาเล่นเนี่ยนะครับเขาจะไหวพริบดีที่สุดเลยนะครับ โอ้ยเหมือนเลือกถูกคนยังไงไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับพี่
โอมครับ
พี่โอมนะครับ พี่โอมทำงานที่นี่นานยัง
6 ปีครับ
6 ปี โอ้ครับถือว่านานอยู่นะ พี่โอมปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
36ครับ
ปัจจุบันครับพี่
20
พี่โอมยังไม่เหมือนหน้าตาเด็กอายุ 20 ปี นะครับนะครับ ไม่เป็นไรให้อภัยนี่คือตัวอย่างนะครับ เราเคยอายุ 20 แล้วพี่นะ พี่โอมครับคือตัวอย่างทำผิดทำพลาดได้หมดเลยนะครับ มีตัวเลข1 ถึง 5 ปากห้ามพูดตรงกับใจเท่านั้นเองพี่โอมยืนข้างหน้าให้เพื่อนเห็นหน่อยโอเคนะครับ ถ้าได้ยินคำว่าเริ่มจากผมพี่คิดเลขอยู่พี่พูดไปเลย ขออย่างเดียวปากกับนิ้วห้ามตรงกันนะครับพร้อมนะ เริ่ม แบบนี้ถูกต้องนะค้างไว้ก่อนให้เพื่อนดูใจเย็นแบบนี้ถูกต้องนะครับเอามือลง เริ่ม แบบนี้ถูกต้องนะครับ ปากพูด1นิ้วชูเลข5แบบนี้ถูกต้อง เริ่ม พี่โอมครับทำผิดบ้างอย่าเพื่อนถูกอย่างเดียว ช่วยกันทำมาหากินหน่อย <laughs> แต่ผิดนะ เริ่ม แบบนี้นะครับ ผิดนะทีนี้เอามือลง ทีนี้มันง่ายไปครับเด็กอายุ 20 ปี ผมจะไม่พูดคำว่าเริ่ม พูดเป็นตัวเลขแทนคำว่าเริ่ม ได้ยินตัวเลขอะไรจากผมปุ๊บคือการเริ่มไปเลยนะครับ พูดคิดเลขอะไรอยู่พูดไปเลยนะครับ พร้อมนะครับ ผมจะพูดตัวเลขแทนคำว่าเริ่ม ผมจะไม่พูดเริ่มแล้วนะครับ2พูดเลยครับ แบบนี้ถูกต้องนะเอามือลง3นะครับ แบบนี้ผิดนะครับ แหม นี่แบบนี้ผิดนะพี่โอมาดูถูกต้องอีกทีนะ1เอ้ยเอาผิดอีกแล้ว ผิดอีกแล้วพี่โอว่า ดีเอาถูกบ้างเอาถูกบ้าง 4 แบบนี้ถูกต้องตบมือพี่โอมหน่อยเชิญครับ เอาทางนี้ก่อนดีกว่า พี่รอก่อนนะ คุณพี่มาทางด้านนี้ มาคนแรก เราเล่น2รอบได้เข้าเลย ปากห้ามตรงกับใจ เป็นคนตรงกับใจไหมครับ ไม่ตรงดีแล้ว จะได้เล่นเกมง่ายๆนะครับ สวัสดีก่อนครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่หมี พี่หมีพร้อมไหมครับ พร้อมนะ คิดเลขอะไรไว้อยู่ครับ อย่ามายุ่งกับกู เอาแล้วพี่หมีนะ สอง ห้า พี่หมีหลามาเลย อันนี้ผิดนะไม่ได้นะยังไม่ได้เข้านะเอาใหม่นะสาม สอง ผิดอยู่ ปากห้ามตรงกับใจ เหมือนเราเคยโกหกสามีอ่ะ ไม่เคยโกหกถึงว่าเดี๋ยวเป็นคนตรงๆพร้อมนะ ถ้าไม่ได้พี่หมีไปวนต่อท้ายนะไปวนต่อนั่นนะโอเคนะพร้อมนะ ห้า เอ้ย พี่หมีจะรอดอยู่แล้วไปวนนู่นก่อน สวัสดีครับชื่ออะไรครับ พี่แพรวพี่แพรวพร้อมไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละเนาะ สอง เอามือลงห้า ฮะ รอดอยู่แล้วเอาแก้ตัวหนึ่งรอบถ้าได้เข้าเลย สาม สี่ ยังได้อยู่ตบมือพี่แพรหน่อยเชิญ สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่ไม้พี่ไม้พร้อมนะ3 4 5พร้อมนะ หนึ่ง ห้า นี่ห้าของพี่ไม้นะคนนี้สติดีนะห้าเอาไว้อย่างนี้ แอบมาข้างหลังแล้วปากห้ามตรงหัวใจครับพี่นะเอาใหม่นะสอง เอ้ย มันจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ย เอาใหม่อีกรอบหนึ่งทำไม่ได้ดิไปวนต่อพี่หมีแล้วนะ พร้อมนะ สอง แย่ไปอยู่กับพี่หมี สวัสดีครับป๋า เป็นผู้ชายคนเดียวเลยเนาะวนกลับออกมาป๋าชื่ออะไรครับ พี่แจ็คพี่แจ็คพร้อมไหมครับพร้อมเนาะนะครับพี่แจ็คพร้อมนะ สอง เห็นไหมสาม เว้ย เอาแค่1 ถึง 5พอพี่แจ็คไม่มีหก เอ้ยคิดเลขบวกหรือขีด